หลายหัวจะเป็นหัวหลายค่ะหัวหน่อยๆก็ได้ดอก นี่อยู่ใกล้จับเขกหัวแล้ว <laughs> ปึกแห้ง <laughs> พูดไม่รู้เรื่อง ให้หัวใจให้พอดีให้หลายดวงติดกัดทดสอบ โอเคขอบคุณค่ะ FC มาคุยเลย ลุงพลนะคะ ลุงพลเพิ่นเนาะเพิ่นก็ตอบตามหาน้องจันวสันนะ โอเค บ่มีดอกเกี่ยวบ่ได้ทำช่อง โอเค นะคะเพิ่นตามหาน้องจันเพิ่นตอบกลับนะคะน้องจันมาวิพากษ์วิจารณ์ลุงพลนะคะเวลาหายไทม์ไลน์โน่นนี่นี่นั่นนะคะอันเอยจันค่ะเอยจันเพิ่นอยู่ตุรกีค่ะนะคะเพิ่นอยู่ตุรกีเนาะนะคะลุงพลเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยนะโชว์ตัวหน่อยนะอย่านะคะพูดอะไรนะคะอยากรู้ความจริงก็มาถามลุงนะคะเนาะโอ้ยเพิ่นอยากบอกเพิ่นอยากได้มาไปสั่นแหละลุงเอ้ยเพิ่นกะนะคะเนาะเพิ่นทำช่องนะคะเพิ่นทำช่องเพิ่นเอาหูไปหน้าเอาตาไปไล่ใดนะคะเขารู้กันเกิดว่าไทม์ไลน์ลุงชัดเจนมากนะคะชัดเจนมาก เขารู้กันทั่วโลกนะคะแต่ตอนเขาเพิ่งมาพูดตอนนี้ทั้งที่เรื่องมันก็นะคะ เขาศาลเพิ่นสิตัดสินอยู่แล้วนะมาเว้าไปก็ไล่บอยนะคะพูดไปก็ไล่บอยนะยายจันเลยนะคะยายจันตุรกีนะคะพูดไปก็ไล่บอยนะคะเพราะมันไม่ใช่ มันบ่แมนนะมันไทม์ไลน์ลุงชัดเจนที่สุดแล้วคนที่น่าสงสัยคนที่พูดมีพิรุธนะคุณก็น่าจะรู้นะว่าใครย้อนไปแกะดูข่าวเก่าๆหรือมาแกะดูฟังนะคะพยานแต่ละคนพูดช่องข่าวช่องนางหรือเพจเลยโดยเก่งนะคะเนาะแล้วคุณจะเข้าใจ แต่บางคนก็เข้าใจแต่เขาก็พูดหาแสงไปงั้นแหละ แล้วลุงก็เลยตามหาว่าอย่าเป็นอเวตารอย่าเห็นหน้า บ่แม่นว่าเปิดหน้าออกมาเราไปคือป่าย่านเด้อว่าสั่น <laughs> ก็เหมือนไม่เหมือนไม่รู้ล่ะนะคะ นางส่งคลิปให้ลุงดูแล้วนะคะ <laughs> ว่านางก็เห็นเพื่อนอยู่นะคะ เห็นเพื่อนอยู่เพื่อน ก็เปิดหน้านะคะเนาะเปิดหน้าก็เลยส่งคลิปไปให้ลุงดูแล้วนะที่ไลน์ก็เบิ่งเอาเด้อจ้านั่นแหละตามหาน่ะเจอหรือยังนะคะเจอหรือยังนะอยากเห็นหน้าน่ะอยากเห็นเด้มันก็ยังบ่เห็นนะส่งไปให้เราเด้อเพิ่นเปิดตั้งหลายคลิปจ้ะเพิ่นบ่ได้ปิดหน้าดอกเพิ่นบ่ได้ปิดหน้าดอก นะเพิ่นก็วิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์หาคอนเทนต์ไปนั่นแหละค่ะเพราะเพิ่นทำช่องนะคะเพิ่นทำช่อง เพิ่นก็อยู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่ตุรกีค่ะอยู่ตุรกีเนาะ ไปตามหาเฮ็ดหยัง <laughs> ไปตามหาเพิ่มแสงให้เขาเฮ็ดหยัง เขายังมีแสงก็เลยเพิ่มแสงให้เขาบ่ เพิ่มแสงให้เขาบ่คือพวกมาตามหานางนี่ <laughs> เขาหรือย่านเขาว่าเป็นคู่จิ้นกันอีกบ่ นะคะ สวัสดีคุณจอยสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีพี่มงคลสวัสดีค่ะ นะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะตอนนี้คือมันเป็นการที่ เรื่องนะคะอยู่ในศาลก็สอบจนนะคะก็มีรามงรามาทั่วแหละบางวันก็หาว่าลุงเนี่ยค่ะไปเลื่อนศาลค่ะพี่น้องนะคะ ไปเลื่อนจำเลยไปเลื่อนให้มันยาวออกไปเรื่อยๆมันยืดไปเรื่อยๆนะ โอ้ยลุงเพิ่นจะไปเลื่อนทำไมเพิ่นมีแต่อยากให้มันจบไวๆให้จบไวตัวเป็นผลดีตัวลุง โดนหลายสามศาลเนี่ยสมมติว่าสามศาลเนี่ยมันจะวนยืดมาเรื่อยๆเด้ มีแต่นะคะฝ่ายผู้สูญเสียนั่นแหละเลื่อนนะเลื่อนจนเขาบ่ให้เลื่อนแล้วนะเลื่อนกระดอกกระเดี่ยนะผู้ใดเลื่อนกันแน่ก็เห็นอยู่ตัวนะเลื่อนทีไรนะคะทนายลุงหรือใครก็ออกมาพูดอยู่นะคะใครเป็นฝ่ายเลื่อนขอเลื่อนนั่นแหละมันปิดบ่ได้ดอกขอเลื่อนก็คือขอเลื่อน แต่คนที่ไม่ได้ทำเนี่ยพยายาม นะคะพยายามที่จะ โยนความผิดให้เขาว่าเขามีแต่เอามาพูดกันเพื่อคอนเทนต์นั่นแหละ แต่คนฟังก็เชื่อดีๆนะคะเชื่อพวกคอนเทนต์เนี่ย ความจริงนะคะมันปิดบังไม่ได้หรอกถ้าใครเลื่อนเขาก็บอกว่าเลื่อนนะคะทนายก็บอกว่าเลื่อนอยู่ ประมาณนั้นค่ะ FC มา เรามา ดูดวงกันดีกว่า นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณจ้ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆขอบคุณเด้อมาแล้วก็กดหัวใจกดไลค์ให้นางแน่จ้ะนะคะให้นางแน่มาเข้ามาดูดวงก่อนจะไปดูดวงการเมืองนะคะเข้าข่าวการเมืองกันเลยค่ะนะคะ ข่าวๆแล้วก็ดูดวงต่อเลยนะคะข่าวๆแล้วก็ดูดวงต่อค่ะ